ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้นอบน้อมเข้าเฝ้าทูลถาม พระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าเกิดว่าเรามีความปรารถนา ที่จะมีร่างกายที่แข็งแรง ไม่เป็นโรคร้าย ไม่เจ็บไม่ป่วย ให้ทุกข์ทรมานจนมากเกินไปนั้น เราจะต้องทำเช่นไรล่ะเจ้าคะ เราจะได้ไม่เป็นโรคร้าย ไม่เจ็บไม่ป่วยหนัก ทุกข์ทรมานก่อนจะดับจากโลกนี้ไปเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย กฎแห่งกรรมนั้น คุมเอาไว้ทั้งหมดทุกดวงจิต ไม่มีใครแม้สักคนหนึ่ง ที่จะหนีพ้นจากกฎแห่งกรรม ลูกเอ๋ย ถ้าเรานี้ทำกรรมอันใดไว้ กรรมอันนั้นก็จะส่งผลกลับคืนสู่ตัวของเรา ลูกเอ๋ย ถ้าเราปรารถนาที่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ในตอนที่เรานั้นเจอกับผู้ที่เจ็บป่วย เจอกับคนที่เขานั้นกำลังเป็นโรคร้าย เราก็ควรจะช่วยเหลือเขา เท่าที่เราพอจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการ ช่วยเหลือ ด้วยวาจา ด้วยใจ ด้วยกาย หรือว่าหากว่าเรา รู้จักวิธีรักษา รู้จักยา เราก็ควรจะแนะนำ บอกต่อ ช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้น ที่เจ็บป่วย อานิสงส์ผลบุญจากการที่เรา ช่วยเหลือคนที่เขาเจ็บป่วยอยู่นั้น เขา ก็จะได้รับความสุข ความช่วยเหลือจากเรา ผลบุญนั้นก็ย่อมส่งอานิสงส์บุญมาที่เราอีกทีหนึ่ง คือทำให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกาย ที่แข็งแรง รวมถึง สภาวะจิตใจของเราเอง ก็อย่าไปเบียดเบียนบุคคลผู้อื่น ด้วยทางใจ ทำให้ผู้อื่นนั้นเป็นทุกข์ยิ่งนัก ทุกข์เจียนตาย อย่าทำอย่างนั้นลูกเอ๋ยถ้าเกิดว่าเราเบียดเบียนผู้อื่น ด้วยจิตใจ ทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ทรมานแทบเป็นแทบตายนั้นผลของกรรม จากการทำให้ผู้อื่นเจ็บป่วยในจิตใจ ก็จะส่งผลมา ทำให้เรานี้ ต้องเป็นทุกข์ในภายหลังต้องเป็นโรคร้ายเช่นโรคหัวใจ หรือโรคมะเร็ง ลูกเอ๋ย การที่เรานี้ ควรละเว้นต่อการสร้างบาป จะช่วยให้เรา ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นโรคร้าย จงจำไว้เช่นนี้เถิดลูก ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยกายวาจาและใจ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ตนจึงจะไม่ได้รับผลของการ ถูกเบียดเบียนกลับคืนมา ให้จงหมั่นสร้างหมั่นประพฤติปฏิบัติกระทำแต่ความดี อย่าเบียดเบียนแก่ชีวิตร่างกายจิตใจ ของผู้ใด แล้วลูกนั้นก็จะไม่ต้องเป็นโรคร้ายไม่ต้องทุกข์ต้องทรมาน ลูกเอ๋ยในปัจจุบัน ให้ทำคุณงามและความดี ทำสิ่งที่ดีละเว้นการเบียดเบียนทั้งปวง แล้วชีวิตของลูกก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นสุขภาพร่างกาย ก็จะแข็งแรง เมื่อจะเจ็บจะป่วย ก็จะต้องมียามีหมอมีคนที่มาช่วยทันเห็นทันและรักษาหาย ลูกเอ๋ย การเกิดมาก็ต้องเจ็บต้องป่วย ต้องแก่ต้องตายอยู่ดี แต่หากว่าเรานั้นหมั่นทำความดี ไม่เบียดเบียนกับใคร เมื่อครั้งเราจะต้องจากต้องตายไป เราก็ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องทรมานมาก รวมถึง อาจมีกรรมเก่า ที่เราเคยไปลบลาฆ่าฟันในยุคใดยุคหนึ่ง หรืออาจจะเป็นกรรมเก่า ที่เราอาจเคยฆ่าสัตว์ค้าขายชีวิตสัตว์ เบียดเบียนต่อจิตใจบุคคลผู้อื่นมาในอดีตชาติกาลก่อนนู้น แต่ว่าเราก็ควรจะหมั่น ทำความดีอย่างที่กล่าวมานั้น ประพฤติดีปฏิบัติดี ไม่เบียดเบียนกายใจของบุคคลผู้อื่น กายและใจของตน ก็จะไม่ถูกเบียดเบียน
พระพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วถ้าเกิดว่าเรามีความปรารถนา ที่จะมีจิตใจที่เข้มแข็งไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่พ่ายแพ้ต่อการทำความชั่วละเจ้าคะ เราจะต้องทำยังไงบ้าง
พระยาธรรมเอ๋ย การที่จะรักษากายไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วย จนมากเกินไปนั้น ก็ควรสำรวมกาย วาจาและใจไม่เบียดเบียนต่อบุคคลผู้อื่น การที่จะไม่ให้จิตของเราป่วยก็เหมือนกัน ควรสำรวมจิตไว้ อย่าเอาจิตนั้นไปคลุกอยู่กับเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง อย่าส่งจิตออกไปภายนอกมากจนเกินไป พยายามให้จิตนั้นนิ่งอยู่ในตัวในตนของตน ลูกเอ๋ย การที่เรานี้ส่งจิตไปหาเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างเรื่องนู้นบ้าง มีแต่น้อมเอา ความวุ่นวายเชื้อโรคที่จะทำให้จิตใจของเราอ่อนแอพ่ายแพ้ต่อการทำความดี ก็เลยท้อใจถอดใจ ก็เลยทำความดีที่เข้มแข็งไม่ได้เลยอ่อนแอ ท้ายที่สุดจิตนั้นก็เลยป่วย ลูกเอ๋ย จงมองดูที่จิตของตนและลึกรู้อยู่เสมอ จงสร้างภูมิคุ้มกัน จงสร้างกำแพง ปิดกั้น ไม่ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามาทำให้จิตนี้เจ็บป่วย ลูกเอ๋ย จงมีสติ มีสมาธิ มีปัญญา อยู่เสมอ จงระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สิ่งใดที่อยากได้ ก็อย่าไปอยากได้มันเลย เพราะเดี๋ยวมันก็จะดับไปอยู่ดี ได้กับไม่ได้ก็มีค่าเสมอเหมือนกันนั่นแหละ เพราะมันมีมา เดี๋ยวมันก็หมดไป มันสมมติว่าได้ สมมติว่าไม่ได้เท่านั้น ฉะนั้นจะมีหรือไม่มี จะได้หรือไม่ได้ ก็มีค่าเสมอเหมือนกัน ทีนี้ไอ้ความอยากของเรา ก็จะดับลงไป ดูที่จิตของตนเถิดลูก มันพิจารณาอยู่สม่ำเสมอ เช่นนี้อย่างนี้ แล้วลูกก็จะดับความฟุ้งซ่าน ในการอยากได้สิ่งนั้น อยากได้สิ่งนี้ ดิ้นรนขวนขวาย เมื่อลูกนั้นมีจิตใจที่สงบ แน่นอนลูกเอ๋ย การที่ลูกนั้นจะป่วยจิต การที่จิตใจของลูกจะติดเชื้อจนอ่อนแอ จนเป็นทุกข์และพ่ายแพ้ต่อการทำความดีนั้น ย่อมไม่มีลูกเอ๋ย จงพิจารณาดูตนอยู่เสมอ ว่าบัดนี้ตนไปสนใจคำพูดที่ดี คำพูดที่ไม่ดี เสียงที่ไพเราะ เสียงที่ไม่ไพเราะเหล่านั้นอยู่หรือเปล่า หากว่าเรานั้น ไปสนใจ เรื่องราวต่างๆเหล่านั้น ที่ดีและไม่ดีที่เกิดขึ้นผ่านไปเหล่านั้น ก็จงทบทวนว่า ดีเดี๋ยวมันก็หมดไป ไม่ดีเดี๋ยวมันก็หายไป ทุกสิ่งและทุกอย่าง มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ดีกับไม่ดีก็เป็นแค่สิ่งสมมุติเท่านั้น เดี๋ยวมันก็เหมือนลมที่พัดผ่านไปอยู่ดี ไม่มีอะไรหรอกลูกที่เป็นจริง เมื่อรู้เช่นนี้เข้าใจเช่นนี้ เสียงที่ดีไพเราะกับเสียงที่ไม่ดีไม่เพราะนั้น ก็ไม่เกิดประโยชน์หรือเกิดโทษใดกับเรา เราก็จะไม่สนใจกับสิ่งที่ผ่านหูผ่านตาที่ดีหรือว่าไม่ดี เมื่อนั้นจิตใจของเราก็สงบ ลูกเอ๋ย หากว่าส่งจิตไปทางนั้นทางนี้ มีความปรารถนาที่จะไปให้ถึงที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง ดิ้นรนขวนขวายที่จะไป ในตรงนั้นตรงนี้อยากรู้อยากเห็นอยากไป ก็จงพิจารณาเช่นนี้เถิดลูกโลกนี้จักรวาลวัฏสงสารนี้ มันก็มีแต่ความทุกข์มันก็มีแต่เชื้อกิเลสและตัณหามีปัญหาที่แตกต่างกันหลายแง่มุมอยู่ในป่าก็มีปัญหาแบบในป่า อยู่ในบ้านก็มีปัญหาแบบในบ้าน อยู่ในวัดก็มีปัญหาแบบในวัด ฉะนั้นลูกเอ๋ยปัญหามันอยู่ทุกที่ทุกแห่งหน ปัญหามันมีอยู่แล้วเป็นธรรมดาและสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่เที่ยงแท้ตัวของเราเองก็เหมือนกัน ความอยากไป ก็ไม่เที่ยงไปแล้วก็ไม่เที่ยงไปแล้วก็ไม่เห็นว่าจะหยุดอยู่เลยเดี๋ยวก็ต้องผ่านไปอยู่ดีแล้วเราจะดิ้นรนอยากไปเพื่ออะไร จงพิจารณาเช่นนี้เถิดลูกและสำรวมกายวาจาใจสำรวมจิตของตนอย่างสงบพิจารณาดูในตัวในตนของเรานี้เมื่อจิตของเรา ตั้งมั่นอยู่ที่ตัวของเรา และลึกรู้และมีสติอยู่ตลอดเวลา เราก็จะไม่ดิ้นรนอะไรอีกต่อไปไม่ว่าจะดิ้นในจิตดิ้นในกายจิตใจของเราสงบ ไม่ว่าคลื่นของกระแสกิเลสตัณหาความรักโลภโกรธหลง ความอยากและความไม่อยากเหล่านั้นมันจะพัดผ่านมาจากทางไหนเราก็จะรู้ทันเข้าใจทัน เราก็จะมีสติที่จะต้านรับ ลูกเอ๋ยเมื่อเราสร้างกำแพงที่ดีไว้กับเราแล้วเราจะกลัวอะไรลูกเชื้อโรคมันกินเราไม่ได้หรอกเพราะเรามีกำแพงแล้ว เรานั้นย่อมไม่เจ็บย่อมไม่ป่วยจิตใจของเราย่อมเข้มแข็งอยู่ในคุณงามและความดี ไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีไม่เจ็บไม่ป่วยหรอกลูกการที่จะให้จิตใจเข้มแข็งหรือแข็งแรงก็ประพฤติเช่นนี้แหละลูกแล้วลูกก็จะมีดวงจิตที่เข้มแข็งไม่เจ็บไม่ป่วยไม่พ่ายแพ้ต่อภัยมารสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ทำความดีอย่างมีกำลัง จงประพฤติดีสำรวมกายวาจาใจอยู่ในกรอบของศีลธรรมสมาธิและปัญญาเถิดลูกเอ๋ยจงดูที่ตนเถิดลูกเพราะตนมีหน้าที่ขัดเกลากิเลสและตัณหาในตัวของตนนั่นแหละลูก แต่ถ้าเกิดว่าเรานั้น มองไปที่ปัจจัยภายนอกเหตุภายนอกมาก ก็จะยิ่งน้อมเอาเชื้อเข้ามาไว้ในจิต จงดูจิตตนเถิด แล้วลูกก็จะไม่ป่วย
พระพุทธเจ้าเจ้าขา เราต้องดูแลจิตของเราให้ดีๆเหมือนกันกับการที่เราต้องควรดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรง การที่เรานั้นจะปรารถนาให้สุขภาพแข็งแรงเราห้ามเบียดเบียนผู้อื่นและต้องดูแล การที่เราปรารถนาให้จิตใจของเราเข้มแข็งเราก็ต้องคอยดูแลอย่าให้เชื้อโรคมาเกาะกินจิตใจของเราต้องคอยดูแลรักษาอยู่เสมออย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ประพฤติเช่นที่กล่าวมานั้นแหละลูก เมื่อประพฤติเช่นนั้นอย่างนั้น ทุกอย่างก็ย่อมเป็นไปในทางที่ดี สุขภาพกายก็จะแข็งแรง สุขภาพจิตใจก็จะเข้มแข็ง แข็งแรงในคุณงามและความดี ลูกจะไม่พ่ายแพ้ต่อสิ่งใด
สาธุเจ้าค่ะ แล้วลูกจะนำไปประพฤติปฏิบัติตาม ที่พระองค์ได้ทรงเมตตาชี้แนะชี้นำนะเจ้าค่ะ สาธุ